เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจนะหลังจากที่ ใส่เฝือกไว้นานนะ ใส่ไว้นานเท่าไหร่
ตั้งแต่วันที่2แล้วค่ะก็น่าจะได้1
ตั้ง
เดือนแล้ว
1 เดือนนะ กระดูกหักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระดูกหักใส่ไว้1 เดือนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กล้ามเนื้อขาของเขาจะเป็นยังไงนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ นี่ฮะหลังจากถอดเฝือกแล้วก็บอกว่าขามันลีบลงนะเราไปดูที่กล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อน่องนะข้างนี้ นะและข้างนี้ มันจะเหลวกว่านะกล้ามเนื้อนี้จะเหลวกว่าเนี่ยกล้ามเนื้อนี้มันจะแน่นกว่านะแน่นกว่าเยอะ การที่กล้ามเนื้อเหลวเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานนะ มันไม่ได้ใช้งานเราไม่ได้ลงน้ำหนักไม่ได้ขยับไม่ได้ยืดเลยเพราะฉะนั้น มันก็จะลีบลงสักระยะหนึ่งนะแต่พอ เมื่อหายปกติแล้วนะ เราบริหารและเราใช้งานกล้ามเนื้อก็จะกลับมาเท่าเดิมนะเพราะฉะนั้น หลายคนกังวลก็ไม่ต้องกังวลนะฮะนะ เนี่ยมาดูฝั่งนี้มันก็จะชัดเจนนะค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า ขาข้างนี้อย่างปกติข้างนี้จะลีบลงนะ แต่ ก็บอกคนไข้ว่าไม่ต้องกังวลนะพยายาม เน้นเรื่องของการบริหารนะ เดี๋ยวจะมีการสอนการบริหารอีกทีหนึ่งนะฮะ